พลิเคชันมีสินค้าประมาณหมื่นรายการนะครับในแอปแอปเราเนี่ยมีจะมีจะมีด้วยกันทั้งหมดสามสถานะนะมีลูกค้าเซลแมนนะได้ส่วนลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ บี โอ นะได้กำไรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หน้าที่ของทุกๆคนที่เข้ามาทำที่นี่ คุณน่ะไม่ต้องขายสินค้าไม่ต้องมาขายสินค้าคือบริษัทเนี่ยจะเอาสินค้ามาไว้ในแอป ให้ไปเป็นหมื่นๆรายการ ทีนี้คุณเนี่ย มีหน้าที่แค่ช่วย แจ้งข่าว เข้าใจไหมครับมีหน้าที่แค่แจ้งข่าวบอกเพื่อนๆบอกคนรู้จักบอกคนที่คุณรู้เนี่ย ว่ามีแอป Droprich เนี่ยอยู่บนโลกใบนี้เข้าใจใช่ไหมครับคุณมาช่วยหาคนโหลดแอป ต้องแนะนำคนมาสมัครและซื้อของใช่ไหมคะไม่ใช่ ไม่ใช่การแนะนำคนมาซื้อของคุณลองนึกภาพตามแอป Shopee Lazada มีคนซื้อของเขาไหมคนช้อปปิ้งออนไลน์ไหมมีเยอะแยะมากมาย แต่เขาเหล่านั้นเนี่ยวิธีการทำการตลาดเขาก็คือออกตามสื่อโฆษณาให้คนดาวน์โหลดแอป เนี่ยสมมติว่านี่แอป Droprich สินค้า หนึ่งหมื่น รายการโอเค สถานะมันจะมีลูกค้านักขายแล้วก็นักธุรกิจง่ายๆนะโอเคหน้าที่ของคุณก็คืออะไรหาคนโหลดแอปไปช่วยบริษัททำการตลาดทำการ พี อาร์ ถ้าเป็นลูกค้าแค่ซื้อสินค้าเฉยๆนักขายได้ส่วนลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจโอเคคุณเป็นนักธุรกิจ นะคุณจะมีลิงก์เป็นของตัวเอง นะคุณจะมีลิงก์เป็นของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นนะสมมติว่าคุณคุณเป็นนักธุรกิจเนี่ยสมมติว่าคุณเป็น บี โอ คุณจะได้ส่วนลดนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าหมื่นชิ้น ทีนี้ถ้าคุณส่งลิงก์ ส่งลิงก์ไปแล้วนี่เป็น customer เป็นลูกค้านะอันนี้เป็นนาย A แล้วกัน โอเค A เนี่ย จะเห็นสินค้าในราคาปลีก ราคาปลีก สมมติว่าสินค้าตัวนี้แล้วกันบัลโลเซ่ ตัวนี้ ตัวนี้เห็นสินค้าในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทอันนี้เห็นสินค้าในราคาห้าร้อยบาท โอเค A เนี่ย ถ้าเขาอยากจะซื้อสินค้าเนี่ยเขาก็โอนเงินเข้ามาที่นี่ เก้าร้อยเก้าสิบบาท บริษัทเนี่ยจะแบ่งกำไรให้คุณตรงนี้เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะได้ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบบาท โดยที่ A เนี่ยเป็นคนสั่งซื้อสินค้ากับ Droprich Droprich ส่งสินค้าให้ A โอเคซึ่ง A ซื้ออะไรในในหมื่นในหมื่นชิ้นเนี่ยคุณได้ทั้งชีวิต A ซื้ออะไรหมื่นชิ้นในนี้คุณได้ทั้งชีวิตคุณแค่ส่งลิงก์ครั้งเดียวเพราะว่านี่เป็นแอปพลิเคชัน คุณก็ซื้อได้ A ก็ซื้อได้ โอเคแล้วคุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณเป็น บี โอ คุณเป็น บี โอ คุณจะได้ประมาณถ้าคุณเป็น ซี อี โอ นะเป็น ซี อี โอ คุณจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณเป็น บี โอ คุณจะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่า นะเรามีสินค้า อยู่ในนี้ประมาณ หมื่นตัวคุณต้องขายไหม ไม่ต้องให้เขาซื้อเองตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ถ้าคุณเป็น ซี อี โอ คุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเป็น บี โอ คุณได้ เจ็ดสิบ อ่ะทีนี้ราคาปลีก หนึ่งพัน ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้เท่าไหร่ คุณส่งลิงก์ไปเนี่ย แล้วเขาซื้อสินค้าตัวนี้หนึ่งกล่องเนี่ย คุณได้เท่าไหร่ สำหรับคนที่เป็น บี โอ นะ คุณได้เท่าไหร่พิมพ์มา เจ็ดร้อยบาทโอเคเยอะไหม นั่นแหละ แล้วประเด็นก็คือ เขาเนี่ยไม่ได้ซื้อตัวนี้ตัวเดียวต่อไปหมื่นกว่าชิ้น เขาจะซื้ออะไรก็เรื่องของเขาเงินก็ไหลเข้าตลอดเวลาไง เก็ตยัง เออ แล้วคนที่ซื้อเนี่ยเขาก็มีลิงก์ของตัวเองเขาก็ช่วยขยายคุณก็ได้เพิ่มเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องขายของ แล้วคนที่โหลดแอปจากคุณน่ะคือเขาเป็นลูกค้าคุณตลอดชีวิต เข้าใจไหมครับเขาเป็นตลอดชีวิต แค่นี้เอง เก็ตไหมนะเพราะฉะนั้นก็ได้หกร้อยเก้าสิบบาท โอเคไหมจ๊ะ นะประมาณเจ็ดร้อย นั่นแหละที่คุณได้แบบไม่ต้องสต็อกด้วยทีนี้ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะมาสร้าง user สร้างอาณาจักรของตัวเองเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยไม่ต่างกับการเป็นเจ้าของแอปเลย ถูกปะคุณเป็นเจ้าของแอป แล้วบริษัทมีสินค้าเป็นหมื่นรายการคุณไม่ต้องสต็อก คุณ get ไหม บริษัทมีหน้าที่หาสินค้ามาไว้ ทีนี้ไม่ว่าเขาจะซื้ออะไรคุณก็ได้ตลอดชีวิตเงินก็เด้งเข้าตลอดวินาทีคุณไม่จำเป็นต้องขายของเลยด้วยซ้ำมีหมื่นกว่าชิ้นคุณจะไปขายหมดได้ยังไง ถูกปะเพราะฉะนั้น นะคุณก็แค่หาคนโหลดแอปต่อไปแอปมาเนี่ยหาคนโหลดแอป เขาจะมาเป็นลูกค้าก็ได้เขาจะมาทำธุรกิจเหมือนคุณก็ได้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะคุยแบบไหน ทีนี้วิธีการคุยธุรกิจง่ายมากๆสมมติว่าคุณถามเขาว่าอยากจะสร้างรายได้คุณก็ส่งลิงก์ให้เขาให้เขาเข้ามาในกลุ่มก็จบแล้ว มาฟังไลฟ์ฟังนู่นนี่นั่นนะ แค่นี้เอง แล้วคุณมีโอกาสมีธุรกิจเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นใครมีคนโหลดแอปเยอะคนนั้นก็มีโอกาสด้วยเข้าใจไหมทุกคนแค่นี้เองยากตรงไหนอะ แล้วต่อไปผ่านไปปีสองปีเราก็ไม่ต้องมานั่งขายแล้วทุกคนก็ซื้อถูกปะเราส่งลิงก์ให้เขาครั้งหนึ่งก็จบแล้ว เขาจะซื้ออะไรก็เรื่องของเขา คุณจะไปขายของทำไม